รอบรั้วปีศาจแดงไฮไลท์ความน่าสนใจที่เป็นประเด็นในกระแสรอบวันวันนี้ ดูเหมือนเรื่องราวของกัปตันปีศาจแดงแฮร์รี่แม็คไกวร์จะถูกหยิบยกมาพูดถึงกันในหน้าสื่อค่อนข้างมาก โดยวันจันทร์ที่ผ่านมาจะเห็นว่าทุกอย่างเริ่มต้นที่ภาพข่าวการฝึกซ้อมส่วนตัวของแม็คไกวร์ที่ประเทศโปรตุเกสซึ่งเจ้าตัวยังอยู่ในช่วงได้พักเพราะเป็นผู้เล่นที่มีการผ่านช่วงฟีฟ่าเดย์รอบล่าสุดมาแต่ในเนื้อหาข่าวที่ออกมาจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนระบุว่าแม้จะเป็นช่วงพักชดเชยของเขาแต่เขาก็ยังคงขมักเขม้นฝึกซ้อมเป็นการพิเศษกับโค้ชส่วนตัวที่ว่าจ้างมาไปจนถึงการได้โอกาสดีในการซ้อมกับริคาโด คาร์วัลโยอดีตตำนานทีมชาติโปรตุเกสซึ่งทางโรมาโนบอกว่าแม้อนาคตจะยังไม่ชัวร์แถมยังมีประเด็นว่าเอริกเทนฮากกำลังพิจารณาเรื่องคนสวมปลอกแขนกัปตันทีมคนใหม่ทว่าแม็คไกวร์ยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานหนักในส่วนหน้าที่ของตนเองเพื่อความหวังว่าจะสู้กับโอกาสที่อาจจะได้รับในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงบนเครื่องหมายคำถามดอกจันตัวโตครับว่ากว่าจะพ้นตลาดรอบนี้ไปเขายังจะมีสถานะเป็นผู้เล่นของปีศาจแดงอยู่หรือไม่ต่อมาซามูเอล ลักเฮิร์ตจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก็รายงานข่าวเพิ่มเติมออกมาบนหน้าเว็บไซต์โดยขึ้นหัวข่าวติด Exclusive เด่นหลาเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการตั้งราคาขายแฮร์รี่แม็คไกวร์ที่ชัดเจนออกมาแล้วนั่นคือตัวเลขห้าสิบล้านปอนด์ซึ่งต้องบอกก่อนว่านี่คือตัวเลขการประเมินไม่ใช่ตัวเลขแบบเป๊ะๆว่าปีศาจแดงคาดหวังจะได้ราคานี้เท่านั้นถึงจะยอมปล่อยเพราะยังถือเป็นเรื่องที่สามารถประนีประนอมได้สำหรับทีมที่อาจจะสนใจติดต่อเข้ามาซึ่งทางลักเฮิร์ตก็มองว่ามันเป็นเรื่องเหมาะสมเพราะถ้าว่ากันด้วยตัวเลขฐานที่ตั้งมาห้าสิบล้านปอนด์โดยส่วนตัวเขาเชื่อว่าคงหาทีมที่จะมาสนใจเซ้งตัวแม็คไกวร์ไปใช้งานต่อได้ยากแน่ๆสำหรับแฮร์รี่แม็คไกวร์แฟนผีทราบดีนะครับว่าย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยค่าตัวเป็นสถิติโลกตำแหน่งกองหลังแปดสิบล้านปอนด์ช่วงแรกๆมีผลงานที่ดีแต่ก็เริ่ม drop ลงมาเรื่อยๆโดยตลอดกระทั่งมาเสียตำแหน่งแบบจริงจังในยุคของเอริกเทนฮากซึ่งนิยมเซนเตอร์ที่มีความคล่องตัวและเล่นกับบอลได้ดีสถานการณ์ปัจจุบันของแฮร์รี่แม็คไกวร์ถือว่ายากลำบากนะครับเมื่อมองอย่างตรงไปตรงมาเวลานี้เขากลายเป็นเซนเตอร์ทางเลือกสุดท้ายของสโมสรเป็นรองแม้กระทั่งลุคชอที่สามารถหุบเข้ามาเล่นเซนเตอร์ได้ไปเรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าตอนนี้แฮร์รี่แม็คไกวร์ไม่ใช่แค่เสียตำแหน่งตัวจริงแต่กลายเป็นเซนเตอร์ลำดับที่ห้าเป็นรองจากทั้งลิซานโดมาร์ติเนส ราฟาเอลวาราน วิกตอร์ลินเดเลิฟและลุคชอไปแล้วครับปัญหาของแม็คไกวร์ก็คือเขาจะมีตำแหน่งในทีมชาติอังกฤษให้เป็นห่วงเพราะสถานะเดิมๆเขายึดตัวจริงในทีมของเซาเกตแน่นอนแต่ไม่กี่เดือนก่อนเซาเกตก็เพิ่งมีการสัมภาษณ์ในเชิงเตือนๆมาแล้วว่าต่อไปมาตรฐานผู้เล่นที่เขาจะเรียกใช้จะอิงกับโอกาสในการลงสนามกับสโมสรต้นสังกัดมากขึ้นเพราะหลักการง่ายๆมีโอกาสลงเล่นในสโมสรก็หมายถึงมีโอกาสสร้างผลงานให้พิจารณานั่นหมายความว่ามันแทบจะชัดเจนสำหรับคำตอบเดียวที่แฮร์รี่แม็คไกวร์มีให้เลือกหากเขาคิดถึงอนาคตเรื่องตำแหน่งในทีมชาติของเขานั่นคือการที่เขาจะต้องยอมลดเพดานรายได้ที่เขาเคยได้รับกับปีศาจแดงลงมาเพื่อที่อย่างน้อยหากมีทีมสนใจยื่นข้อเสนอซื้อมาให้ปีศาจแดงจริงๆจะได้ไม่เกิดการติดบั๊กในเรื่องของฐานค่าเหนื่อยที่ทีมผู้ซื้อจะสู้ไหวรายงานจากสื่อต่างประเทศระบุว่าแฮร์รี่แม็คไกวร์มีคิวจะเข้าพบพูดคุยเรื่องอนาคตของเขากับสโมสรโดยตรงกับเอริกเทนฮากภายในสัปดาห์นี้ซึ่งก็น่าจะหมายถึงช่วงที่เขากลับมารายงานตัวกับทีมนั่นเองจากแมนเชสเตอร์นิ่งนิวเช่นเดียวกันมีอีกหนึ่งบทความน่าสนใจ จากผู้เขียนชื่อจอร์จสมิธระบุหัวข้อตัวใหญ่มีความหมายชัดเจนในตัวว่า ตอนนี้เอริกเทนฮากกำลังจัดการรีดไขมันส่วนเกินในทีม หรือจะพูดว่าการล้างบางขนาดใหญ่ ซึ่งหากจำกันได้จะพบว่ามันสอดคล้องกับที่ครั้งหนึ่งราล์ฟ รังนิกกุนซือรักษาการคนก่อนหน้าที่เอริกเทนฮากจะเข้ามารับงานต่อ เคยได้หล่นระเบิดคำพูดทิ้งเอาไว้ เป็นหนทางแก้ปัญหาของปีศาจแดงแบบแทงทะลุที่สุด บทความระบุว่าณตอนนี้ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากเดินทางมาสู่จุดที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ ของการหยุดอยู่กับที่หรือพัฒนาทีมไปข้างหน้า เพื่อต่อยอดผลงานที่ทำไว้จากปีแรก พวกเขาจึงจำเป็นอย่างมากที่จะต้องเสริมคุณภาพเข้ามาสู่ทีม พร้อมกับขจัดของเสียที่ไม่อยู่ในแผนงานออกไปให้ได้พร้อมกัน เพื่อผลลัพธ์สูงสุดก็คือการยกระดับทีมให้สูงขึ้นอีกขั้น จุดนี้จอร์จสมิธระบุชัดเลยว่าการเสริมทีมอย่างเดียวสำหรับปีศาจแดงนั้นไม่ใช่เรื่องเดียวที่ต้องทำแต่การระบายออกก็เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กัน เนื่องจากว่าก่อนหน้าที่เทนฮากจะเข้ามารับงานนั้นสโมสรแห่งนี้มีการว่าจ้างบุคลากรในส่วนของนักฟุตบอลที่ค่อนข้างผิดเพี้ยนไปจากข้อเท็จจริงเป็นอย่างมาก ทั้งปริมาณที่ล้นเกินนำไปสู่ตัวเลขรายจ่ายค่าแรงที่สูงลิ่วผมยกตัวอย่างกรณีดาบิดเดเคอาร์ที่จอร์จสมิธเชื่อว่ามันไม่ได้มีแค่เหตุผลเรื่องแนวทางการเล่นที่ไม่ตอบสนองฟุตบอลของเอริกเทนฮากแค่เพียงอย่างเดียว ที่เป็นจุดที่ทำให้เขาตัดสินใจจะแยกทางกับนายด่านชาวสเปน หากแต่ตัวเลขค่าเหนื่อยที่สูงมากๆ แม้ว่าจะลดลงมาในสัญญาที่พยายามยื่นให้ แต่ก็ถือว่าสูงอยู่ดีสำหรับสถานะมือสองที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกักตุนผู้เล่นไว้มาก จนทำให้ทีมเริ่มบวม และพอทีมบวมขึ้น พวกเขาก็พบว่าไม่สามารถจะระบายสภาวะความบวมเหล่านั้นออกไปได้ นี่คือหนึ่งในประเด็นที่ราล์ฟ รังนิกเคยพูดเอาไว้ แถมเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ยังไม่ได้เข้ามารับงานรักษาการในโรงละครแห่งความฝันแล้วด้วยซ้ำย้อนไปในปี สองพันสิบเก้า ราล์ฟ รังนิกกล่าวว่า นับตั้งแต่ทีมนี้หมดยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันพวกเขาก็ขาดแคลนถ้วยแชมป์ปัจจัยสำคัญอย่างแรกสำหรับทีมที่กำลังเผชิญสภาวะแบบนี้ นั่นคือถ้าคุณรู้ตัวว่าไม่สามารถหาผู้เล่นใหม่ที่เหมาะสมเข้ามาได้ คุณก็ต้องแน่ใจให้มากยิ่งกว่า ที่จะไม่สรรหาผู้เล่นที่ไม่ใช่เข้ามาสุ่มไว้ในทีม เพราะถ้าคุณเกิดการเซ็นสัญญาที่สูญเปล่า ติดต่อกันสัก หนึ่ง สอง หรือ สาม หน้าต่างการซื้อขายปัญหาจะเกิดขึ้นทันทีสำหรับผมการสร้างสโมสรคือการสร้างทีมที่ถูกต้อง โดยการสามารถผ่องถ่ายผู้เล่นที่เหมาะสมออกไป รวมถึงต้องมีตัวเลขความสำเร็จในการดึงผู้เล่นใหม่เข้ามาที่สูงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป เมื่อกระบวนการเหล่านั้นถูกต้องที่เหลือก็คือเรื่องของโค้ชที่ใช่เพื่อเข้ามาพัฒนาผู้เล่นเหล่านั้น จะเห็นนะครับว่าประโยคที่ราล์ฟ รังนิกเคยพูดเอาไว้ ตอนนี้เอริกเทนฮากกำลังลงมือจัดการให้ทุกอย่างมันกลับมาเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้น อาจจะเป็นแค่การเริ่มต้นที่จะทำในสิ่งที่ราล์ฟ รังนิกเคยพูดไว้ แต่ก็ยังไม่สายเกินไป ฉะนั้นการที่นับตั้งแต่เอริกเทนฮากเข้ามาแล้วมีผู้เล่นหลายคนที่ต้องแยกย้ายออกไป ไม่ว่าจะเป็นพอล ป็อกบาที่ไม่ถูกต่อสัญญาใหม่อันเดรส เปเรล่าที่ถูกขายให้กับฟูลแลม คริสเตียโน่ โรนัลโดที่ถูกยกเลิกสัญญาเพราะมีปัญหา มาจนถึงเคสดาบิดเดเคอาร์ที่แยกทางกันเพราะสิ้นสุดสัญญา หลายเคสเหล่านี้มาสะท้อนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำของเอริกเทนฮากรู้ดีว่าวัตถุดิบส่วนไหนที่หมดอายุต่อกันและต้องมีการเอาออก เพื่อประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นต่อทั้งนักเตะเองและสโมสรด้วย จอห์นสมิธปิดท้ายว่าตัวอย่างดีๆจากเพื่อนบ้านสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นมีให้เห็นมาแล้วนั่นคือคุณไม่สามารถจะเพิ่มเติมผู้เล่นที่มีคุณภาพเข้ามาสู่ทีมได้หากคุณยังไม่คิดจะปล่อยมือจากคนอื่นๆที่อยู่ในทีมตอนนี้นี่คือวัฏจักรที่ต่อเนื่องนิรันดร์หมุนวนไปเป็นวงจรของการพัฒนาทีมให้ก้าวหน้าอยู่ตลอดประเด็นเรื่องการผ่องถ่ายผู้เล่นที่เอริกเทนฮากกำลังพยายามอย่างมากในการดำเนินการแต่ก็เข้าใจได้ว่ามันยากเพราะมีปัจจัยแวดล้อมที่ยกระดับให้การผ่องถ่ายทำได้ไม่ง่ายอย่างที่คิดจุดนี้ก็มีบทความอีกชิ้นหนึ่งจาก The Athletic เขียนโดยมาร์คคลิชี่ที่เขียนอธิบายเรื่องสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับกฎการเงินหรือ Financial Fair Play เอาไว้ระบุชัดเจนว่าแม้กระบวนการเทคโอเวอร์ที่ยืดเยื้ออาจมีส่วนกับเรื่องการใช้จ่ายบ้างก็จริงทว่ามันก็ไม่ได้มีผลกระทบมาเท่ากับความเป็นจริงที่บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องปฏิบัติตามกฎการเงินอย่างเคร่งครัดเนื่องจากเป็นเอฟเฟกต์มาจากการใช้จ่ายในอดีตที่สะสมรวมๆมากลไกการทำงานภายในสโมสรอย่างแรกที่มีการเปิดเผยมาจากบทความชิ้นนี้นั่นคือการบอกว่าทุกๆข้อตกลงต่างๆเรื่องนักเตะจะต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการคำนวณทางการเงินว่าสอดรับกับกฎ Financial Fair Play หรือไม่และจะทำให้มีพื้นที่หายใจให้สามารถเดินดิวเป้าหมายที่ต้องการได้มากพอหรือเปล่าต่อมาในบทความบอกว่าแม้ปัจจุบันมันจะยังมีช่องห่างของการละเมิดกฎ Financial Fair Play Premier League อยู่ก็จริงแต่มันก็ค่อนข้างปิ่มๆที่พร้อมจะสุ่มเสี่ยงว่าล้ำเส้นฉะนั้นนี่คือข้อที่ปีศาจแดงทราบดีและพวกเขาเลยมีแผนการชัดเจนว่าจะไม่พาตัวเองเข้าไปสู่จุดเสี่ยงทว่ามันมีทางแก้ที่ง่ายมากๆแต่ค่อนข้างทำได้ยากซึ่งในบทความระบุว่าภายในของปีศาจแดงทราบดีนั่นคือพวกเขาต้องระบายผู้เล่นออกเพื่อให้มีความยืดหยุ่นในเรื่องของกฎการเงินมากขึ้นแต่จนถึงตอนนี้ทีมก็ปล่อยได้แค่ซีดันอิกบาลและอีธานแลดเท่านั้นโดยเงินที่ได้มาจากการทำสองธุรกรรมนี้ก็เพียงราว หนึ่งจุดหก ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งมันไม่เพียงพอแน่นอนในการที่จะช่วยให้แมนยูไนเต็ดมี gap ที่คล่องตัวมากขึ้นระหว่างมาตรฐานใช้จ่ายในอนาคตกับเพดานของกฎการเงินที่จะไม่ข้ามไปเสี่ยงและเพราะการต้องระบายผู้เล่นออกเพื่อผลดีต่อการทำงานระยะยาวนี้เองจึงเป็นบทพิสูจน์สำคัญของทีมงานปีศาจแดงว่าซัมเมอร์นี้พวกเขาจะรีดไขมันส่วนเกินที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อทีมที่เอริกเทนฮากกำลังจะสร้างขึ้นในเฟสสองได้ดีขนาดไหนจากทั้งหลายที่กล่าวมานั้นจะเห็นชัดเลยนะครับว่างานที่เอริกเทนฮากกำลังแบกรับอยู่ในเวลานี้มันมีมิติตื้นลึกหนาบางที่ค่อนข้างซับซ้อนและมากกว่าแค่การจัดการทีมตามหน้าที่ของผู้จัดการทีมทั่วๆไปเนื่องจากเรื่องที่เราก็รู้ๆกันดีว่าเขาเข้ามาหลังจากที่สโมสรแห่งนี้สะสมการดำเนินการในด้านต่างๆที่ผิดพลาดมาเยอะมหาศาลมาเป็นเวลาหลายปีจนปัญหามันมากองสุมกันแบบเป็นภูเขาในช่วงที่เขาเข้ามารับหน้าที่พอดีนั่นเองส่วนสถานการณ์ผู้เล่นขาออกเวลานี้นอกจากเคสของเฮลิแม็กไกวที่สื่อท้องถิ่นระบุว่ามีการเซตราคาขายในตัวเลขประเมินไว้เบื้องต้นแล้วนั้นยังมีในรายของเฟสที่อัปเดตล่าสุดก็ยังไม่ถือว่ามีความคืบหน้าอะไรเป็นเพียงแต่การบิดคำรายงานข่าวว่าตอนนี้เฟรดกำลังเข้าใกล้การได้ย้ายทีมเข้าไปอีกหนึ่งก้าวแล้วหลังจากมีการเปลี่ยนเอเย่นที่ดูแลผลประโยชน์ซึ่งเชื่อว่าเขาจะทำเพื่อให้รองรับกับการจัดการเรื่องย้ายทีมของเขาในครั้งนี้ส่วนเคสของอังเดโอนาน่ามีข่าวระบุเพิ่มเติมว่ารอบวันที่ผ่านมาเอเย่นของโอนาน่าได้เข้าพูดคุยกับทางเอริกเทนฮากไว้บ้างแล้วเพื่อคุยในเรื่องของรายละเอียดสัญญาเพิ่มเติมซึ่งตัวเลขที่สื่อรายงานออกมาระบุว่าโอนาน่าจะได้รับเงินเจ็ดล้านยูโรต่อปีซึ่งเป็นตัวเลขที่รวมโบนัสต่างๆแล้วบนสัญญาห้าปี และที่สุดคือต้องรอดูว่าข้อเสนอที่ปีศาจแดงต้องมีการส่งไปให้ทางอินเตอร์มิลานภายในวันสองวันนี้จะได้รับการตอบรับแบบไหนกลับมาโดยรายงานจากทางสกายสปอร์ตระบุว่าอินเตอร์มิลานยังคงยืนยันในเพดานตัวเลขค่าตัวที่พวกเขาต้องการ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์และจุดนี้คือจุดสำคัญที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเดินเข้าหาเพื่อปรับปรุงโครงสร้างค่าตัวของโอนาน่าผ่านการประนีประนอมและการสอดไส้ add-on ที่เหมาะสมโปะไปในฐานค่าตัวตั้งต้นที่จะจ่ายโดยดีลของโอนาน่าสื่อต่างประเทศคาดการไว้ว่าน่าจะได้คำตอบชัดเจนภายในไม่เกินวันศุกร์นี้ย้อนไปที่สกายสปอร์ตยังรายงานเรื่องของดีลราสมุสฮอยลุนที่ว่ามีความเป็นไปได้เช่นกันที่ปีศาจแดงจะแนบอามัดดิยาโลไปในข้อเสนอซื้อตัวเพียงแต่ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนพิจารณาโดยเอริกเทนฮากยังคงมีความตั้งใจอยากเห็นฟอร์มการเล่นของอามัดในช่วงปรีซีซั่นกับทีมก่อนแล้วค่อยดำเนินการตัดสินใจอีกทีว่าสมควรเก็บเป็นขุมกำลังของทีมในซีซั่นใหม่หรือคุ้มที่จะใช้เป็นส่วนเสริมในดีลของฮอยลุนกันแน่สุดท้ายแล้วยังไงคงต้องให้กำลังใจการทำหน้าที่ของเอริกเทนฮากกันต่อไปครับเพราะอย่างที่ได้เห็นว่ามันไม่ง่ายเลยกับทุกย่างก้าวทุกการตัดสินใจที่เกิดขึ้นที่อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่เหนืออื่นใดเอริกเทนฮากรู้ดีแก่ใจว่าเขากำลังลงมือสร้างอะไรอยู่นั่นคืองานที่เขาพูดตั้งแต่วันแรกที่เข้ามารับตำแหน่งแล้วว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นฉะนั้นจึงสามารถมั่นใจอย่างด้วยว่าตัวเขาย่อมรู้ดีที่สุดว่าทุกการตัดสินใจของเขามันมีความเสี่ยงมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอหากว่าผลลัพธ์มันออกมาไม่เป็นอย่างที่คิดเอาไว้